สวัสดีครับ AB Premium Motor ครับ อ่ะ เจอกันเป็นประจำนะครับ เมื่อก่อน <laughs> ประจำเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยประจำแล้วครับ แต่ว่าวันนี้กลับมาอีกครั้งครับกับ Live Update Stock นะครับ AB Premium Motor มีรถเข้ามาใหม่เยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็น SUV 4 ประตูซีดานต่างๆนะครับ 2 ประตูคูเป้นะครับ เปิดประทุนมีอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Benz หรือ BMW นะครับ มีมาให้เลือกสรรแบบครบครันเลย รถเยอะครับ เราไปกันเลยครับ คันแรกครับ ขาดไม่ได้ครับ ขาดแล้วใจจะขาดจริงๆครับสำหรับ BMW X5 ครับ คันนี้เป็น X5 S-Drive 25D ครับ ขับ 2 ครับ เครื่องยนต์ 2,000 ดีเซลนะฮะ รถปี 2015 ครับ คันนี้ครับ 2015 ครับ ได้ SUV ไซส์ใหญ่ครับ SUV ไซส์ใหญ่ตัวเป็นตัว Pure Experience ครับ เป็นตัว Pure Experience นะฮะ มีชายบันได มีล้อตรงรุ่นนะครับ ราคาเปิดไว้ที่ 1,799,000 บาทครับ 1,799,000 บาท ทุกคันของ AB Premium มาพร้อมดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้น 2.79%นะครับ มา อีกหนึ่งคันครับ X5 เหมือนกัน คันนี้เป็นตัว X-Drive 30D ครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เครื่อง 3,000 ดีเซลเทอร์โบนะฮะ มีชุดแต่ง M Sport โรงงานนะครับ ล้อ M ได้เบรกครับ แล้วก็ชุดแต่งพวก part คาร์บอนรอบคันเลย เอาไปให้แบบจุกๆ คันนี้ใครชอบรถเท่ๆนะครับดุๆแบบนี้นะครับ เอาไปเลยนะครับ ราคาครับ 1,999,000 บาทครับ 1,999,000 บาท รถปี 2015 เช่นเดียวกัน 2 คัน ปี 15 นะ ไม่ 1 คันครับ ไซส์ใหญ่เลย เป็นคู่แข่งกันมาตลอดครับสำหรับ Benz และ BM ครับ คันนี้ Mercedes-Benz ML 250 CDI ครับ เครื่องยนต์ดีเซลล้วน รถคันนี้เป็นปี 14 ครับ รถเพิ่งได้ครับ รถคันนี้เป็นปี 14 ครับ แต่ ML นะครับ ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความกว้างใหญ่นะครับ นั่งสบายนะครับ แล้วก็ได้ดีเซลนะครับ ประหยัดแรงด้วยนะครับ เครื่องยนต์แบบ 2,200 cc เทอร์โบนะฮะ ภายในสวย รถเพิ่งมาครับ รถเพิ่งมาได้มาสภาพดีสวยอยู่แล้วนะครับ คันนี้ ML ครับ เปิดราคาไว้ที่ 1,590,000 กับ 9,000 บาทครับ 1,599,000 บาทครับ มา ต่อไปครับ BMW X3 ครับ คันนี้ X3 20D ครับกับ4ล้อนะครับ 2,000 ดีเซลเทอร์โบนะครับ มีในส่วนของชุดแต่ง M Sport ให้รอบคัน คันนี้เป็น M Sport นะครับ X Drive นะครับ 20D X3 นะครับ ราคาเบาๆเลยนะครับ X3 คันนี้ปี 2016 ครับ ราคาเปิดไว้ที่ 1,389,000 บาทครับ 1,380,000 กับ 9,000 บาทสำหรับ BMW X3 X Drive 20D ครับ มาคันนี้ครับ คันนี้คือรถป้ายแดงครับ ยังไม่ได้จดทะเบียนนะครับ เป็นรถปี 2020 ครับ โฉมปัจจุบันแล้วนะครับ C 300e ครับ C 300e คันนี้เป็น AMG Dynamic ด้วยนะครับ ชุดแต่งคือตัวท็อปเลยนะครับ เป็น AMG นะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าตัวท็อปนะครับ Multi Beam นะครับ ไฟทงไฟท้ายเป็นแบบใหม่หมดแล้ว หลังคาแก้วเครื่องเสียงภายในเป็น Burmester นะครับ ไม่ต้องสืบครับ mileage วิ่ง 38,000 นะครับ mileage วิ่งเพียง 38,000 หลังคาแก้วมาครบทุกอย่างครบนะครับ ได้ AMG ก็คือได้ครบเลยนะครับ ราคาคันนี้เปิดไว้ที่ 2,089,000 บาทครับ 2,089,000 บาทสำหรับ C 300e นะครับ Plug-in Hybrid EQ Power นะครับ มา ซีรีส์5ครับ รหัส G 30ครับ คันนี้ G 30 520D ครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล 2,000 นะครับ BSI หมดแล้วนะครับ BSI หมดแล้ว แต่ว่าตัวรถเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้หมด BMW ไฟหน้า BMW Adaptive LED นะครับ ล้อชุดเดิมนะครับ ยางตัวเดิม สเปคเดิมโรงงานนะครับ ภายในเป็นสีส้มอิฐนะครับหรูมากนะครับสำหรับ 520D ปี 18 ครับ ราคาเปิดไว้ที่ 1,859,000 บาทครับ 1,850,000 กับ 9,000 บาทสำหรับ G30 นะครับ มา ปี 2021 ครับ คันนี้ครับ ปี 20 21 ครับ คันนี้เป็น A200 ครับ A200 AMG Dynamic ครับ ไฟหน้าคล้ายๆ CLS เลย ไฟหน้าสวยจัดนะครับ ไฟหน้าสวยมากนะครับ โคมไฟหน้านะครับ กระจังหน้าเป็นแบบ Diamond Grille นะครับ ได้ AMG ด้วยนะครับ ชุดแต่ง AMG เนี่ยสวยเวอร์วังอลังการเลยนะครับ ล้อ Double Spoke 5 ก้านนะครับ คันนี้รถใหม่ครับ mileage วิ่งน้อยมาก ๆ เลยนะครับ มีwarranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ให้ด้วยนะครับ เหลือยาวๆเลยนะฮะ ราคาเปิดไว้ที่ 1,859,000 บาทนะครับ 1,859,000 บาท ภายในสวยงามตามสไตล์ Mercedes อยู่แล้วไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ยอมใจเลยสำหรับ Mercedes นะ ภายในสวยมากนะครับ คันนี้ครับ E-Coupe ครับ Mercedes-Benz E Coupe E 200ครับ เป็นตัว Facelift แล้วนะฮะ เป็นตัว Facelift แล้ว รถปี 2013 จดทะเบียนปี 2015 ครับ ปี 13.15 ครับ แต่ว่าได้ AMG ครับ ได้สีเทานะครับ สวยเลยนะครับ สวยเลย AMG สีเทานะครับ กันชนหน้ามาพร้อมเซ็นเซอร์กับระยะหมดทุกอย่างนะครับ ล้อ double spoke ลาย AMG หลังคาแก้ว panoramic glass roof เบาะไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าเต็มตัวด้วยนะครับ บางคันนะครับสำหรับ E-Coupe หน้าใหม่ตัวนี้ไฟรวมนะครับ จะได้ในส่วนของเบาะที่ขยับด้วยมือนะฮะ แต่คันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าเรียบร้อยหมดนะครับ1,599,000 บาทครับ 1,599,000 บาท ราคาเบาลงแล้วนะครับ เบาลงแล้ว คันนี้ครับ Mercedes-Benz C350e ครับ Mercedes-Benz C350e นะครับ คันนี้เป็นตัว Exclusive ครับ คันนี้เป็นตัว Exclusive นะครับ กระจังหน้าแบบใหญ่นะครับ โลโก้ดาวลอยนะครับ ไฟหน้าแบบ Intelligent Light System นะครับ มีไฟ Daytime Running Light ให้นะครับ ไฟลงไฟหรี่ไฟเลี้ยวทุกอย่างเป็น LED Full LED หมด ตัวล้อตรงรุ่นของ Exclusive ครับ ตัวล้อตรงรุ่นเลยของ Exclusive นะครับ คันนี้ปี 2016 ครับ ราคาเปิดไว้ที่ 1,090,000 กับ 9,000 บาทครับ 1,099,000 บาทเองนะครับ ได้ตัว Plug-in Hybrid นะครับ ประหยัดน้ำมันมาก ๆ นะฮะ อ่ะ มาอีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็น CLA 250 AMG ครับ CLA 250 AMG นะครับ แรง ๆ แบบนี้นะครับ ราคานะครับไม่แรงสีแดง สีแดงนะครับ จี๊ดจ๊าดมากเลยนะครับ AMG Dynamic มีหลังคาแก้วให้ครบนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ Bi-Xenon นะครับ กระจังหน้า Diamond Grille นะครับ มีชุดแต่ง AMG ให้รอบคัน ตัวล้อก็ล้อตรงรุ่นนะครับ ลาย Double Spoke 5 ก้านนะครับ ครบครันเลยขับรถขับมันมากเป็นสไตล์รถซีดานคูเป้นะครับ ราคาเปิดไว้ที่ 1,150,000 กับ 9,000 บาทครับ 1,159,000 บาทสำหรับ CLA 250 AMG สีแดงคันนี้นะฮะ มาอีกหนึ่งคัน คันนี้เป็น Sport Roadster ครับ เป็นรถ sport roadster นะครับ ภายใต้แบรนด์ Audi นะครับ ตัวนี้เป็น Quattro ครับ TT นะครับ Quattro นะครับ แล้วก็เป็นตัว S Line นะครับ TT Quattro S Line นะครับ TFSI ครับสำหรับตัวเครื่องยนต์นะฮะ เปิดประทุนได้นะครับ หลังคาเป็นผ้าใบนะครับ mileage วิ่งน้อยหลักหมื่นนะครับ mileage หลักหมื่นเองนะฮะ สวยมากสีเทานะครับ ช่วงนี้นะครับ สีนี้กำลังมาแรงเลยสำหรับเจ้า TT นะครับ Quattro S Line นะครับ TFSI นะครับ คันนี้รถนะครับ ปี 2019 ครับ ราคาผมเปิดไว้ที่ 3,190,000 กับ 9,000 บาทครับ 3,190,000 กับ 9,000 บาทครับ มาอีกหนึ่งคันครับ Sport Roadster เหมือนกัน เปิดประทุนได้เช่นเดียวกันครับ AMG ครับ Mercedes-Benz SLK 250 ครับ Mercedes-Benz SLK 250 ตัวนี้เป็นสีเทา ภายในเป็นเบาะสีแดงนะครับ รถสีเทาภายในเบาะแดงนะครับ mileage วิ่งประมาณ150,000นะครับ mileage วิ่งประมาณ 150,000 กว่ากิโลนะครับ ดูแลง่ายไม่จุกจิกนะครับสำหรับ SLK นะครับ หลังคาประทุนของเขานะครับ ใช้งานด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องการซ่อมการดูแลนะครับ อู่ทั่วไปอู่ Mercedes-Benz สั่งอะไหล่ซ่อมได้หมดแล้วนะครับ ดูแลไม่ยากเลยง่ายๆนะครับ แล้วก็ไม่จุกจิกนะครับ ราคาเปิดไว้ที่ 1,459,000 บาท SLK 250 ครับ AMG F30 ครับ BMW F30 รหัส 320D เครื่องยนต์ดีเซลล้วนตัวนี้เป็นตัว Sportline ครับ เป็นตัว Sportline ตัวสุดท้ายก่อนเป็น LCI ครับ เป็นตัวสุดท้ายก่อน LCI ครับ รถปี 2015 ครับ ภายนอกสีขาวภายในสีแดง ภายนอกสีขาวภายในสีแดงตัวนี้ base mileage ของเขา 120,000 กิโลครับ 120,000 กิโลเท่านั้นนะฮะ ใครที่ชอบนะ F30 นะครับ ผมใส่ชุดแต่งใหม่นะ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้า M Sport นะครับ กันชนท้ายนะครับกาบข้างนะครับ เปลี่ยนมาให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ใครอยากสวยกว่านี้ไปลงล้อลงยางนะครับ ลงช่วงล่างใหม่ รับรองสวยเป๊ะเวอร์เลยนะครับ ดูแลง่ายง่ายเลยนะครับ แล้วก็รถประหยัดน้ำมันด้วยดีเซลล้วนได้ตัว Sportline ภายนอกขาวภายในแดง iDrive เป็น iDrive ใหญ่แล้ว1ล้านกับ1แสนบาทเท่านั้น1ล้าน1แสนบาทเท่านั้นมา คันนี้ F30 เช่นเดียวกันครับ เป็นตัวก่อนตัวนี้ เอาง่ายๆเรียกว่าตัวเนี้ยเป็นตัว iDrive เล็กนะครับ แต่ว่าเป็นตัว Sportline เหมือนกัน เป็นตัว Sportline เหมือนกัน ภายนอกสีดำภายนอกสีเทา ภายในสีแดงครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง M Performance ครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง M Performance ล้อใหม่ ยางใหม่ AB Premium เบิกใหม่ให้หมดครับคันนี้ AB Premium เบิกใหม่ให้หมด ชุดแต่ง part รอบคัน M Performance เราเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ คือใครซื้อไปเนี่ยได้ของใหม่เลยนะครับ ปี 2013 ครับ F30 สีเทาคันนี้ปี 2013 ครับ ราคา 1 ล้านถ้วนครับ 1 ล้านถ้วนนะครับ สีขาว1ล้าน1แสน สีเทา 1 ล้านถ้วนเท่านั้น อ่ะ มา F10 ครับ ตัวนี้ F10 ครับ รหัส 520i ครับ เครื่องยนต์เบนซินครับ รหัส 520i เครื่องยนต์เบนซิน คันนี้เหมือนกันครับ ชุดแต่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้ากันชนท้ายกับข้างนะครับ ล้อยาง AB Premium ซื้อไปก็คือได้ของใหม่นะครับ ราคาโปรโมชั่นครับ 520i คันนี้นะครับ เครื่องยนต์เบนซินได้ซีรีส์ 5 ใหญ่โตกว้างขวาง โอโถง คุ้มค่าแน่นอนกับราคาแค่ 899,000 บาทครับ 890,000 กับ 9,000 บาทครับ มาอีกหนึ่งคัน F10 เหมือนกัน ใครไม่ชอบเครื่องยนต์ที่เป็น 520i นะครับ มาตัวนี้ครับ เป็นเครื่องยนต์ 528i ครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ 2,000 ซีซีเหมือนกันครับ ต่างกันที่แรงม้าแรงบิดแรง torque นะครับ คันนี้รหัส 528i ค่อนข้างที่จะมีน้อยนะในท้องตลาดนะครับ มาพร้อมกับในส่วนของตัวเบาะที่เป็นเบาะ comfort นั่งสบายมากนะครับ ผมเปิดราคาเท่ากันสำหรับ 2 คันนะครับ F30 เอ้ย F10 นะครับ โทษทีสำหรับ F10 2 คันนี้ ผมเปิดราคา เท่ากันเลยนะครับ เปิดราคาเท่ากันสำหรับ F10 นะ 890,000 กับ 9,000 บาทครับ 2 คันนี้ 899,000 บาท ราคาโปรโมชั่นแล้วนะครับ 890,000 กับ 9,000 บาท มาพร้อมดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้น 2.79% นะครับ มาทางท้ายก่อน คันนี้เป็น Toyota GT86 ครับ หรือเป็นตัวที่พัฒนามาจากรถส่งเต้าหู้นะครับ ของทาคุมิว่างั้นนะครับใครที่มองหาอยู่นะครับเป็นรถที่ ร่วมกันสร้างกับตัว Subaru BRZ นะครับเพราะฉะนั้นตัวเครื่องยนต์เนี่ยโหไม่ต้องสืบขับมันแน่นอนนะครับขับสนุกขับมันแน่นอนนะครับภายในเป็นเบาะผ้าคันทาร่าด้วยนะครับรถสีส้มสีเดิมเลยโรงงานเลยนะครับได้ตัวล้อเอ็นไกนะครับได้ตัวล้อเอ็นไกจากเจ้าของเก่ามานะครับคันนี้ผมเปิดราคาไว้ที่ 1,299,000 บาทครับ GT86 1,290,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นนะฮะ มาอีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็น C 300 BlueTEC Hybrid ครับ Mercedes-Benz C 300 BlueTEC Hybrid ครับ คือน้ำลายแป๊บนึง <laughs> นะครับสวยมากเป็น AMG Dynamic ด้วยนะครับหลังคาแก้วมาครบเลยชุดแต่ง part AMG รอบคันมาพร้อมกับล้อ AMG ด้วยนะครับมาพร้อมกับล้อ AMG ด้วยนะครับออปชั่น AMG ไม่ต้องพูดถึงอย่างที่ว่านะครับได้ครบได้เต็มอิ่มแน่นอนนะครับความหรูหราออปชั่นไม่ว่าจะเป็นหลังคาแก้วต่างๆนะครับชุด แต่งต่างๆนะครับระบบไฟหน้าที่เป็นคล้ายๆรมดำแบบนี้ Intelligent Light System นะครับ 1,149,000 บาทครับ 1,149,000 บาทสำหรับ C 300 BlueTEC Hybrid ครับมา หนึ่งในรถญี่ปุ่นที่มียอดขายดีมากๆครับสำหรับเจ้า Honda CR-V ครับตัวนี้เป็นตัว 2.4 นะครับขับเคลื่อน 4 ล้อตัวท็อปเลยนะครับขับเคลื่อน 4 ล้อตัวท็อปเลยเครื่อง 2,400 cc นะครับไมเลจแสนกว่าโลนะครับตัวรถปี 13 ครับ CR-V Generation ที่ 4 คันนี้ผมเปิดราคาไว้ที่ 559,000 บาทครับ 550,000 กับ 9,000 บาทสำหรับ CR-V นะครับมา หนึ่งคันครับ Range Rover Evoque ครับ SD4 นะครับภายในเป็นตัว Recaro Seat นะครับเป็นตัว Sport Seat แล้วนะครับหายากเช่นเดียวกันนะครับได้ตัวเบาะ Recaro นะครับเบาะโรงงานนะ Range Rover นะครับไปวานให้ตัว Recaro เนี่ยมาทำตัวเบาะให้นะครับออก โรงงานมาได้เบาะตัวนี้มาเลยนะครับไม่ได้ไปเปลี่ยนเบาะมานะครับ Evoque Range Rover SD4 คันนี้ครับ ปี 12 ครับเปิดราคาไว้ที่ 1,590,000 กับ 9,000 บาทครับ 1,599,000 บาท Evoque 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 ดีเซลล้วนขับเคลื่อน 4 ล้อ ถอยไปถอยไปถอยไปมา Mercedes-Benz CLS 250 CDI ครับ Mercedes-Benz CLS 250 CDI คันนี้รถเนี่ยได้ชุดแต่ง part วาวรอบคันครับกันชนหน้าแก้มข้างนะครับกันชนท้ายมาพร้อมล้อเวอร์ตินี่ขอบ 20 ครับ หูกระจกเป็นแบบ Kevlar นะครับแต่งสวยเลยมีซันรูฟให้เรียบร้อย ภายนอกสีขาว ภายในตัวเบาะเป็นสีเบจออกขาวๆด้วยนะครับหรูหรา VIP มากๆนะครับ แต่งวาวดูไม่เลอะเทอะนะ ดูหล่อมากขึ้นกว่าเดิมเยอะด้วย น่าขับน่าขี่มาก เครื่องยนต์เป็นดีเซลล้วนนะครับ ปี 12 ครับ ราคาเปิดไปที่ 1,399,000 บาทครับ เป็นราคาโปรโมชั่นแล้วนะ 1,390,000 กับ 9,000 บาทครับ มา รุ่นใหญ่มาหน่อยครับสำหรับ E-Class ครับ segment ที่เป็นรถขนาดกลางนะครับ ภายใต้แบรนด์ Mercedes-Benz ครับ คันนี้เป็น E 350e ครับ เป็นตัว Plug-in Hybrid ครับ คันนี้เป็นตัว Plug-in Hybrid ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวในส่วนของเป็นตัว Exclusive ครับ คันนี้อ่ะ E 350e คันนี้เป็นตัว Exclusive ครับ รถราคาผมเปิดไว้นะครับ1,690,000 กับ 9,000 บาทครับ1,690,000 กับ 9,000 บาทสำหรับ E 350e Plug-in Hybrid เสียบปลั๊กบ้านใช้ไฟฟ้าล้วนได้เลยนะครับฮะ Avantgarde ขอโทษครับ Avantgarde อ่ะ Avantgarde โอเค Avantgarde Avantgarde ครับ Avantgarde <laughs> โอเค ดูลายล้อก็รู้นะ เมื่อกี้ลืมดูนะครับ อ่ะ มาอีกหนึ่งคันครับ CLA 200 ครับ คันนี้ครับ Mercedes-Benz CLA 200 สีดำนะครับ แล้วก็เป็นตัว Urban นะครับ เป็นตัว Urban นะครับ ภายในเบาะเป็นสีขาวนะครับ เป็นสีขาวครีมนะครับ มีกล้องบันทึกหน้ารถแถมมาให้ด้วยนะครับ รถขับดีครับ ดูแลง่ายนะครับ กระจกเป็นแบบ frameless นะครับ แล้วก็ไม่ต้องพูดอ่ะ มันราคาแค่1ล้านกับ 99,000 บาทครับ1,099,000 บาท ผ่อนเดือนละประมาณ 20,000 ถ้าใครสำหรับกู้เต็มนะ ถ้าใครดาวน์ซะหน่อย2-3แสนก็ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นกลางๆ เท่านั้นเองนะครับ รายได้ประมาณ 30,000 กว่าๆถึง 40,000 ซื้อได้แล้วครับสำหรับ CLA 200 คันนี้นะ 1,099,000 บาทครับ มา A 200 ครับ เมื่อกี้ผมมีสีขาวแล้ว คันนี้ก็เป็นสีดำครับ ปี 2020 ครับ ใหม่พอไหมครับ ใหม่มาก ๆ นะฮะสำหรับเจ้า Mercedes-Benz A 200 คันนี้เป็น AMG Dynamic ครับ เป็น AMG Dynamic เพราะฉะนั้นชุดแต่งชุด part AMG มาครบรอบคันเลยภายในสวยงามครับ Ambient Light ภายในมีมาให้เลือกหลายเฉดสีมาก ๆ ครับ ยอมใจเลยนะครับ ใครเปิด CLA ใครที่เปิดประตู A 200 คันนี้ไปดูแล้วนะครับ ภายในต้องเรียกว่ามันยั่วน้ำลายนะครับ คันนี้ราคาผม drop ลงมาจากคันขาวนะ คันขาว 1859 ครับ คันสีดำผมขอแค่ 1,799,000 บาทครับ mileage หลักหมื่นเช่นเดียวกัน แต่สีขาวเนี่ย mileage แค่หมื่นกว่าๆเอง คันนี้ mileage เนี่ยประมาณสัก 30,000 40,000 ประมาณนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ 1,799,000 บาท A 200 ครับ มาคันสุดท้ายครับ F32 ครับ BMW F32 ครับ เป็นรหัส 420D ครับ ซีรีส์ 4 ตัวนี้เป็น M Sport นะครับ ภายนอกดำภายในแดง ภายนอกดำภายในแดง mileage วิ่งแสนกว่าๆครับ ได้ล้อ M ได้ part M นะครับ ภายในเป็นสีแดงนะครับ เดิมๆโรงงานเลยนะครับ หูกระจกเป็น M นะครับ เท่มากนะครับ ราคาเปิดแบบเร้าใจนะครับ ราคาเปิดแบบเร้าใจครับ 1,649,000 บาทครับ 1,640,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นครับสำหรับเจ้า 420D รหัส F32 คันนี้อ่ะโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการไลฟ์อัปเดตนะครับของ AB Premium Motor ครับ จะพยายามมาให้ครบให้ตรงอาทิตย์นะครับ ถ้าไม่ได้ติดธุระหรือว่าติดงานจนมากไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย ส่วนใครที่อยากจะติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลรถยนต์ของ AB Premium Motor หน้าเพจของเรานะครับ เข้ามาดูได้เลย ทักเข้ามาทักข้อความเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าจะทักไลน์เข้ามาก็เป็น @ ครับ AB Premium Motor นะครับ add ไลน์สาย add ไลน์ของร้านเราเข้ามาได้เลยนะครับ สอบถามได้เลย แล้วก็ฝากติดตามด้วยในchannel ของ YouTube ครับ AB Premium Motor มีการ รีวิวรถนะครับให้ดูอย่างน้อยวันละ 1 คันนะครับ พร้อมโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับทุกๆท่านนะฮะทั่วประเทศเลยนะครับ ส่วนใหญ่รถของ AB Premium Motor ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.79%มี warranty หลังการขายจากบริษัทฟิตแมนครับ 1 ปีหรือ 12,000 โล แต่ถ้าใครผ่อนผ่านบริษัทกรุงศรีออโต้เลสซิ่งนะครับ ได้ warranty 2 ปี 70,000 โล วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ